กับน้องบิ๊กไปรษณีย์ไทย ขอบพระคุณค่ะ คือหุ่นดีแท้เดี๋ยวนี้ <laughs> หุ่นดีคือเอื่อยเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ พัสดุไปแล้วถึงคุณวิรัน ที่บึงกุ่มกทมค่ะ รถไปรษณีย์คันนี้ใหม่มากเลย ส่งพัสดุไปแล้ว เดินทางเดินทาง นู่น ไปแล้วไปแล้ว ส่วนนี้ก็จะเป็นแกบเก่า ก็คือแกบนั่นแหละ ทิ้งไว้ในกระสอบนานๆ มันก็เก่าเองเนาะ เนี่ย อันนี้ก็จะไว้ไม่ได้หมักนะ ทำให้เขาเป็นแกบเก่าไปเลย อันนี้ยังไม่เก่ามากก็ปล่อยไว้ก่อน เนี่ยนะคะ มีประมาณเท่านี้แหละ หญ้ารกก็เอาออกนิดหน่อยพอเป็นพิธี ใช้มือนี่แหละดึง ง่ายดี ประมาณนี้แหละค่ะ วัวก็มาแล้ว เรียบร้อย วัวมากินหญ้าแล้ว พึ่งพาอาศัยกันไปค่ะเดี๋ยวเราจะ นี่ก็เป็นบอนสีที่แบบเขาสูงโย่งเย่ง หนูต้องตัดเขาลงเนาะ เพราะว่าความสูงเขาไม่สวย ตัวนี้เป็นสหัสเดชะนะคะ นี่เป็นลูกไม้ที่หนูผสมเอง เดี๋ยวกำลังไล่ฟอร์มเขา ทรงใบเขาแปลกเลยเก็บไว้ เก็บไว้ดู ใบพิการล่ะค่ะ แต่ว่าเอาไว้ดู ไม่สวยเนาะ เลี้ยงนอกตู้มันไม่สวยเหมือนในตู้หรอก แต่รับประกันความแข็งแรง ถ้าไม่โดน ถ้าไม่โดนหนอนแทะนะคะ เนี่ยตัวนี้เป็น บอนสีที่ชื่อว่าสุดรัก ตอนแรกๆเขาธรรมดาแบบนี้นะคะ ไม่น่าสนใจแต่เป็นบอนใบกลมนะ พออายุเยอะดูสิ เนี่ยเชื้อเขาด่าง พอถึงเวลาเขาก็เปิดหน้าด่างมา สวยมากเลย เดี๋ยวหนูจะไล่ทำจำนวนอีกรอบ เพราะถ้าเปิดหน้าคราวนี้รับรองเชื้อด่างมาเต็มเลยแหละ เนี่ยอีกต้นหนึ่งที่ไม่ด่าง แต่มาเปิดด่างใบนี้ เปิดด่างกลางใบขอบใบ เนี่ยสวย ใบใหญ่ด้วย แข็งแรงด้วย สุดรักค่ะ